ดูหนามบอลครับ แต่ว่าช่วงนี้ได้ข่าวว่าแฟนหงส์ตีปีกแล้วมันเขี้ยวอ่ะมันแบบ ไม่พูดไม่ได้อ่ะ ได้ปีกมาตัวเดียวชื่ออะไรนะ ตูเนสเหรอ ปีกชื่อตูเนสเหรอ พอไล่ไมเคิลเอเวิร์ดออกไปอ่ะ ซื้อตัวมั่วเลย ใช้เงินเหมือนหวาน ไม่ได้มาบูลลี่นะ แต่บอกเรื่องจริง ขายไวนันดุมไปแล้วใครจะชะลอเกมตรงกลาง ไปซื้อปีกมาอีก ไอตัวลุกยังเยอะไม่พออีกเหรอ เยอร์เกนคล็อปไม่มีส่วนในเรื่องนี้แน่นอน เยอร์เกนคล็อปบอกคุย ซื้อมาทำไม พอไม่มีคนกองนะครับ เรียบร้อยครับ แล้วเดี๋ยวจะไง ซาร่า มาเน่ เฟอร์มิโน โอริกี้ มีไอ อะไรนะ มาร์ติเนสอีกตัวหนึ่ง จริงๆ ชื่อดีแอสรู้แหละ มุกมุก เขาว่านะครับ ตอนนี้ในกลุ่มแฟนหงส์แบ่งเป็นสองฝั่งนะครับ เพราะว่าซื้อผิดตำแหน่ง ไม่รู้ใครไปซื้อปีกมาให้เยอร์เกนคล็อปใช้อีกนะครับ เดี๋ยวก็ต้องบังคับเอาลงกันอีก ตอนนี้เราก็เป็นดราม่าอีก ถ้ามาเล่นดีก็โอเครอดไป ถ้าเล่นไม่ดีก็เหมือนเอา 60 ล้านบวกอีก 15 ล้าน ถ้ายิงประตูได้จำนวนเท่าที่มันยิงได้อีก ลูกชาวนาเนี่ยไกลถึงระดับนี้ไม่ได้อยากบูลลี่นะ ลูกชาวนาตัวผอม สมัยเด็กตัวนิดเดียวนะครับ แต่ก็สู้ฝ่าฟันจนได้มาอยู่กับลิเวอร์พูลเล่นในถิ่นแอนฟิลด์นะครับ ก็ไม่รู้ว่าแฟนหงส์นะครับ จะปลื้มหรือเปล่า พูดถึงทีมอื่นก็เยอะนะครับ แต่ว่าทีมตัวเองยังซื้อใครไม่ได้เลย ว่ากันไปรอดูมาร์ติเนสเนี่ยมันจะเข้าท่าเข้าทางไหมนะฮะวันนี้ก็เอาใจช่วยเยอร์เกนคล็อปก่อนว่า ไปได้ตัวที่ไม่อยากได้มาจริงเขาอยากได้กลางรับ เพราะว่าขาดไวนัลดุมไป ถือว่าอาจจะ ยังไงอะเงินเหลือเงินเหลือลิเวอร์พูลเงินเหลือแหละ สวัสดีครับ